ป๋ารถป๋าวะเนี่ย โอ้ป๋าขายบ่ บ่ขายบ่ โอ้ยรถก็เท่เลยวะ เท่เท่เท่ ว่าท่านจะขายบ่ครับ นั่นเดี๋ยวเจ้าขี่เนาะ บ่เลยบ่ อยากได้ เห็นรถนี่ครับ ว่าอยากได้คันใหม่บ่ครับ
โอ้ย
บ่อย่างเดียวเลย
อยู่ข้างในก็มีคันหนึ่งอยู่
อยู่ใส่ก็ครับ
อยู่ข้างในก็มี
โอ้มีอีกคันหนึ่ง รุ่นเดียวกันนี่บ่ครับ
บ่
บ่
เป็นหยังมักสันติ
โอ้ยมักเสร็จแล้วถามเล่าว่าเล่าอยากได้คันใหม่บ่ซั่นนี่ เล่าว่าบ่อยากได้คันนี้ว่าซั่นว่า
เป็นหยังให้ได้เท่าใดว่ามา
นั่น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 
มัน
นั่น
เตือน
นั่นใกล้สิบ่ขายผู้ขับว่าบ่ขายไหม ขายสิขายอยู่บ่เนี่ย
ได้ราคาว่ามา
นั่นแล้วเอาเจ้าว่าค่าเราย่างหนีผมแม่ ให้ราคาว่ามาหุ่น ผู้ที่ขายไปพุ่นแต่ว่าผู้เจ้าของรถบ่ขาย บักม่วงเขาเจ้าขายบักม่วงว่ะ เฮ้ย เด็ก เอก บังลมบ่เนี่ย แม่นบังลมบ่ บ่ ขายว่านั่น หาม ปะเถอะขี่บังลมเทศเหรอวะ โอ้ ขายบ่นั่นขายบ่
ขายครับขาย
เอาเลยบ่
เอาแย่บ่
โอ้ย เอามาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ขายเก่าแล้วครับ
ว้าย ไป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  กับบังลมอ่ะ โอ้
เอาไอรีดีครับ ซื้อไอรีบ่
ขายหรือบ่เนี่ย
อะไรครับ
ขายจริงนะ
ค่าซื้อก็กล้าขายครับ ค่าซื้อก็กล้าขาย
เอาซื้อ เอาจริงเห็นขับมาขนาดนี้แล้ว โอ้หล่อๆเลย
เดิมๆพี่เดิมๆรถเดิมๆครับ
เดิมไหมป่ะ
เดิมรถเดิมคนเกียร์ใช้งาน
แกใช้งานทำไมยังไงรู้หรอ รถที่แม่ป่ะ
ก็ <laughs> บ่แม่นครับ ซื้อต่อเขาเจ้ามาคือกัน
ฮะ
ซื้อต่อเพิ่นมาคือกัน
ติดต่อเขาเจ้ามา
แม่น
ผู้เฒ่า
แม่นครับ
เข้ามาอีกเข้ามาอีกครับ ขี่ไถยืนมาสตาร์ทได้
สตาร์ทได้ครับ
สตาร์ทได้ เอาตัวกันแล้ว
เปิดกุญแจนะครับ
เคยขี่รถขออนุญาตขออนุญาต
ครับเอาเลยเอาเลยตามสบายครับ
เออ โอ้รถเดิมจริงนะเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ล่ะ
20,000หมดแล้วครับ
โอ้20,000
ครับ
20,000ต้องครบทุกอย่างเลยด้วยเนี่ย
มีเล่มมีอะไร
เอกสารเล่มโอนเลยนะเนี่ย
ครับ มีเล่มมีเอกสารโอนครับ
นี่เนี่ยรถทำแม่ป่ะ
<chuckles> อันนี้ย่ายอันนี้ย่ายครับ
ยายสวัสดีครับ
เออสวัสดี
<chuckles>
ยายอ๋อรถยายป่ะ
อยู่บ้านใดล่ะล่ะมาซื้อมอเตอร์ไซค์สิ
โอ้ยครับผมเห็นวัยรุ่นขี่มานี่พอดีครับ
มากว่ากันพอดี
เออ
ว่า
มาก็เอาตัว
น่า
เราหามาขายแล้วล่ะ
จริงๆแล้วเวลาแบบฮะ
เออน้องจับแล้วหามาขายแล้ว
เดี๋ยว
มาซื้อ
<laughs>
ว่าแม่นรถมันขี่น้ำบานป่ะครับเนี่ย
จักแล้วจัก
รถ
จักน้ำยาว
รถซื้อมาขายครับ
ว่า
โอ้ยตายมาถามถึงหมองที่นอนนะ จ๊อบราคานี้มันไปไม่ได้ถ้าแบบว่า20,000แล้วแบบว่าจ๊อบไปซื้อมาเอาจ๊อบเนาะ
ครับ
ไม่จ๊อบ
ครับ
อันนี้จ๊อบไปซื้อมา
ครับ
จ๊อบเป็นพ่อค้า
ใช่ครับ <chuckles>
ถือของเขาแล้ว <laughs> ถามถือคนเนี่ยเนาะ จ๊อบ
ครับ
20,000 20,000ไม่ได้จ๊อบเอามาราคา ว่าราคามา
<chuckles>
และอีกทีให้อีกที
19.5ไปพี่
โอ้ลดเยอะเลยนะ กำลังคิดอยู่ว่าโอ้โหน้องมันลดเยอะมาก
<laughs> 500 <laughs>
500เอาไหม สักรอบ
พี่ไหวเท่าไหร่เอาลองดู
เล่มมี
นี่ครับนี่
เล่มตรง
ใช่ครับ
เลขตรงโครงตรง
เรียกตรงหมด ใช่ครับ
สภาพ
ครับ
นี้
ใช่ครับ
ขับไปทุ่งไปนาได้
ได้ครับ
แต่จ๊อบจะขายพี่20,000
<chuckles>
เดี๋ยว เอาไม่ ใช่เลย20,000อันนี้ขอสุดกว่านี้ จ๊อบไหวได้เท่าไหร่
<chuckles> เอาพี่ไหวเท่าไหร่ลองพูดมา
พี่ไหว13,000
โอ้ สายกดตัวจริงเลยนะ
ยอก <laughs> ไปเรียนแบบเจ้าโอมมา
อันนี้สายกดตัวจริงเลยเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> พี่เรียนแบบเจ้าโอมมา
เออ
อันนี้ไม่เอาหรอกพี่
<chuckles>
นะ
เอา18ไปพี่ ยกเลย18
18ยกเลย
ครับ
ไม่ได้กว่านี้จริงๆ
ได้เท่านี้พี่
แค่นี้เนาะ
ใช่ครับ
ทำไมพี่ต้องซื้อถึงขนาดนั้นนะ ครบเลยทุกอย่าง
ครบพี่ มีป้ายทะเบียนมีอะไรครบ
เฮ้ยป้ายทะเบียนก็มี
เอาไปโอนได้ครับ
โอนได้ด้วย
โอนได้ครับโอนได้
โอ้รถแรงจริงอ่ะ
ครับ
นี่ท่านดูรถแรงดูรถแรงดูดิ
อันนี้ยังไม่ได้ขับเลยนะครับ
ขนาดว่าท่านขับ
ถ้าขับ ถ้าขับก็จม
จมไหม
จมอยู่ครับ
เธอจะขายราคานี่
ครับ <chuckles> แจ้งย้อนตัวนี้นะ <chuckles>
แท่งย้อนความเร็วเนี่ย
เนี่ย
เอาไงดีครับ18 แล้ว ทุกคนว่าถ้าเกิดว่าผมเอาไปเนี่ย ราคา18ผมจะไปต่อได้ไหม ตรงนี้นะ ถ้าพี่ต้องทำเพิ่มเนี่ย พี่ต้องขายเท่าไหร่ถึงจะไปได้ แต่มันหายากนะเรายอมรับว่าบังลมหายาก
หายาก
หายาก เอาไม่เอาดี ตากล้องว่าไง
ได้กันก็เอาครับ
แต่กันเกา
<laughs>
โอ้เสือตากล้อง
ได้กันตรงที่เข็มไม้นั่นแหละ
ได้กันทางถนนนี่นะ
<laughs>
ได้กันตรงเข็มไม้เนี่ยนะ โอ้เบรก ไม่ต้องเบรกเลยตัวนี้เสาเป็นที่เบรกไว้เนี่ยเหยียบ
เอาเท้าเบรกครับ
เท้าเบรก
เท้าลาก
เท้าลาก
ใช่
สี
<laughs>
เท้าลากเลยวะ18ให้ไอเอาเท้าลาก โอ้โหโหโหนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็ได้เรียกแล้วโอ้เรียกถือคนหมดวะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่จริงเนาะ
ครับ
เขาจะหาว่า ตอนเรียกเขาขนาดนี้
ตามดูคน
มาไปพาไปเบิ่งเอกสารกันนะตั้งแต่นี่
เข้าไปบ้านผมก่อนก็ได้
บ้านกับบ้านที่ไหน
เนี่ยครับขี่ไปนิด
เอามาขี่มาตอนหน้าเนี่ยนะ
เนี่ยครับ
เอาไปดูบ้านดิ
ครับ
ไปดูบ้าน
โอเคครับ
นะ ไหนบ้านเนี่ย
นี่อยู่ไปเลยรถหนัก
โอ้ทุกคนมันจะไหวปะเนี่ย เอาบ้านอยู่นี่เหรอ เอาทุกอย่างเลยแล้วนี่
ครับ
นี่มีรถเยอะหลายคันเลยนะครับ ท่อนี้เฮ้ยท่อนี้แถมนะมั้ง ไอ้ท่อนี้ไม่ได้ใช้ต้องแถมแล้วเนี่ย
ก็เรียบ 110 ได้ใช้พี่ได้ใช้
ได้ใช้อยู่เหรอ
ใช้ครับ
แถมเถอะ
ก็เรียบ110
นิดไหนพี่ก็จะไปใส่แหละ
เอา500เลย
นะ
500
แถมซะ
<laughs> ไปใช้อยู่ครับ
มาถือของเขาแล้ว
เฮ้ย
ไปทริปไหมน้ำไม่อาบไปไหม
เป็นน้ำแอบไปอยู่พี่
ไปใช่ไหมรอบนี้น้ำไม่อาบ
ใช่ครับ ไป
เดี๋ยวถ้างั้น
ปีที่แล้วผมก็ไป
เดี๋ยวมาจัดคันนี้ไปน้ำไม่อาบด้วยกัน
ครับ ก็อยากได้รถเล็กอยู่ เดี๋ยวหาไปด้วย
โอเคนะ
ครับ
สัญญานะ
ครับ
โอเค
หาพวกรถเล็กพวก
ถ้างั้นพี่จะซื้อคันนี้เพราะว่าเราจะไปเที่ยวด้วยกัน
โอเคพี่
นะ
ไว้เจอกัน
โอเคเอา รถก็นี่พอได้บ่ ยิ้มย่างเดียวเลยวะ แล้วละ แล้วแต่อายสั้นๆว่า
อืม
ไปโอเคครับเราเป็นว่าได้คันนี้กลับบ้าน
ครับ โอเคครับ
ตามนั้นเนาะ
ครับอันนี้เอกสาร
โอเคนะ
เดี๋ยวสำเนาบัตรเดี๋ยวผมส่งให้
ได้
ในแชท
โอเคครับนี่ครับ
ครับ กินสดเลยอืม
นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมปะเดี๋ยวเราเจอกัน
ขอบคุณครับ
ครับ ไปเลย
อันนี้ พี่ใช่วิกฤตไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ว่าอยู่หน้าคุณเคยเห็นใน YouTube
อ๋อเหรอ
<laughs>
โอ้ยแสดงว่าเคยดูใช่ไหม เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นอยู่ครับพี่
เคยเห็นได้งั้นก็ลดให้พี่อีกหน่อย
<laughs> ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้เนาะ
สุดๆแล้ว
เอาจับเนาะ ไปเรากลับบ้านนะครับ โอเคขอให้ขายดีๆครับน้องจ๊อบ
ครับขอบคุณมากครับพี่
โอเค ขายดีครับแล้วก็ ดังๆปังๆเฮงๆครับ
ครับ